เดือนกุมภาพันธ์สิ้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็สิ้นเดือนมีนาคมนะครับเราจะได้จ่ายประกันสังคมแค่75 บาทนะครับก็เฮตบมือครับผมนะหมายความว่ายังไงหมายความว่าเราเนี่ยทำงานเก็บเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เงินที่มาจากไหนก็แล้วแต่มาอยู่ในบัญชีเราเป็นจำนวนเงิน 500,000 บาทแล้วก็ทางธนาคารหรือว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยได้ตรวจสอบนะครับว่าเรานะมีเงินในบัญชีธนาคาร 500,000 บาทนะครับผมเราจะถูกตัดสิทธิ์นะครับตรงนี้นะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับพบกับผม MrMoo Channel นะครับผมวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงนะครับม.33 เรารักกันนะครับหลายๆช่วงที่ผ่านมาครับช่วงโควิดนะก็รัฐบาลมีมาตรการนะครับช่วยเหลือเยียวยาทุกคนนะครับพ่อค้าแม่ขายประชาชนทั่วไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรายละ 5,000 หรือว่า โครงการคนละครึ่งก็ตามนะครับที่แย่งกันลงทะเบียนกันเลยทีเดียวนะครับผมใครทันก็โชคดีไปใครไม่ทันก็เสียใจไปนะครับผมแล้วก็มาตรา33เนี่ยคนที่เป็นพนักงานเงินเดือนนะครับผมคนที่เป็นพนักงานบริษัทที่ประกันตนในมาตรา33หรือว่าประกันสังคมนั่นเองนะครับผมจะไม่มีสิทธิ์ได้รับกับเพื่อนเลยนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นความน้อยอกน้อยใจของแต่ละคนทำไมม.33 ถึงไม่ได้นะครับผมทั้งที่พวกเราเนี่ยก็จ่ายค่าประกันสังคมมาตลอดทุกเดือนเดือนละ600-700นะครับผมนะทำไมก็เวลามีอะไรทำไมไปเยียวยาแต่ คนทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่ม.33 เหมือนพวกเรานะครับผมก็เป็นพนักงานบริษัทที่ประกันตนตามมาตราม.33 เหมือนกันนะครับทีนี้ครับผมจะมีประเด็นยังไงแล้วก็จะมีข่าวสารยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับผมพนักงานมาตรา33 อย่างพวกเรานะครับตอนนี้มีเฮนะครับผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ผุดไอเดียม.33 เรารักกันนะครับมาเยียวยาให้คนที่ประกันตนนะครับผ่านมาตรา33 นะได้กันทุกคนนะครับผมนะต้องบอกไว้ข้างต้นอย่างนี้นะครับจะมีรายละเอียดยังไงไปชมกันนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้เสนอท่านนายกประยุทธ์ไปนะครับก็ได้เคาะมาตรา33เรารักกันนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ละคนจะได้เงิน 4,000 บาทนะครับผมได้ทุกคนโดยไม่ต้องแย่งกันอันนี้ครับคือมันจะดีกว่าที่คนละครึ่งตอนที่ผ่านมานะครับที่หลายๆคนเขาทำกันนะครับผมคนละครึ่งนะ ทีนี้ผมต้องขออภัยนะครับที่ข้างต้นผมเอ่ยว่าคนละครึ่งม.33 ไม่ได้ได้ครับผมคนละครึ่งผมลงทะเบียนได้นะครับอันนี้ต้องขออภัยในความผิดพลาดนะครับผมนะแล้วก็มาตรา33เรารักกันเนี่ยก็จะได้เงินทุกคนนะครับคนละ 4,000 บาทหมายความว่ายังไงครับไม่ต้องแย่งกันลงทะเบียนนั่นเองนะครับผมผู้ที่ประกันตนมาตรา33จำนวน 11 ล้านคนนะครับจำนวน 11 ล้านคนนะครับก็หัก คนแรงงานต่างด้าวออกไปประมาณ1ล้านคนหรือ2ล้านคนนะครับก็จะเหลือเป็นตัวเลขกลมๆที่ คนไทยนะครับเป็นคนสัญชาติไทยคนไทยเรานี่แหละนะครับที่ประกันตนมาตรา33นะครับเหลืออยู่ประมาณ9ล้านคนนะครับผมณตอนนี้นะครับก็จะได้กันทุกคนครับถึงเวลาลงทะเบียนก็ให้เราลงทะเบียนนะครับผมไม่ต้องแย่งกันครับได้ทุกคนอย่างแน่นอนครับรัฐมนตรี กระทรวงแรงงานท่านได้ออกมา confirm แบบนี้แล้วนั่นเองนะครับผมได้ทุกคนนะครับย้ำได้ทุกคนนะครับผมไม่ต้องแย่งกันนะครับผมนะแล้วก็ข้อที่2ครับใครมีเงินเก็บในบัญชีนะครับนะฟังดีนะใครที่มีเงินเก็บในบัญชี 500,000 บาทขึ้นไปจะไม่ได้รับเงิน 4,000 นี้นะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าเราเนี่ยทำงานเก็บเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เงินที่มาจากไหนก็แล้วแต่มาอยู่ในบัญชีเราเป็นจำนวนเงิน 500,000 บาทแล้วก็ทางธนาคารหรือว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยได้ตรวจสอบนะครับว่าเรานะมีเงินในบัญชีธนาคาร 500,000 บาทนะครับผมเราจะถูกตัดสิทธิ์นะครับตรงนี้นะครับทำไมครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านบอกว่าอย่างนี้นะครับผมก็คือเงิน 500,000 บาทเนี่ยก็คือในช่วงโควิดใช่ไหมก็ท่านก็น่าจะสามารถเอาเงินตรงนี้ออกมาเป็นเงินที่บอกว่าเงินสำรองที่ ช่วยใช้จ่ายเลี้ยงชีพนะครับ ก็อยากให้ท่านเสียสละนะครับคนที่มีเงินเก็บ 500,000 บาทขึ้นไปนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเงินสำรองก็ต้องการเงินตัวนี้มาช่วยคือเดือดร้อนเอาง่ายๆนะครับผมส่วนใครที่มีเงิน 500,000 บาทก็จะไม่ได้นั่นเองนะครับผมตรงนี้เคลียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินที่เราเก็บหอมรอมริบมาจนได้ 500,000 ก็ช่างหลายๆคนจะบอกว่ามันเป็นการเอาเปรียบหรือไม่เนี่ยเงินเนี่ยก็อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบก็คือท่านบอกว่าอยากให้เสียสละนั่นเองนะครับผมใครที่มีเงินเก็บ 5-6 หมื่นหรือ100,000เนี่ยไม่ถึง 500,000 ก็จะได้นะครับผมนะโอเคนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านก็บอกว่านะครับจะจ่ายผ่านแอปเป๋าตังครับผมนะผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นนะโดยจะจ่ายผ่านแอปเป๋าตังสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะครับโดยจะไม่จ่ายเป็นก้อนทีเดียวตุ้มนะคือท่านบอกว่าจะให้สัปดาห์ละพันนะครับสัปดาห์ละพันละพันละพันนะครับผมนะผ่านแอปเป๋าตังนะครับให้ทุกคนไปทำการดาวน์โหลดแอปเป๋าตังได้ใน Play Store นะครับของ Android หรือว่า ของ Apple อะไรก็ไปดาวน์โหลดมาแล้วก็มาลงทะเบียนอะไรสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมนะเพราะว่าจะทำการจ่ายเงินหรือว่าทำการใช้จ่ายอะไรทุกอย่างในแอปเป๋าตังนั่นเองนะครับผมนะที่แรกนะครับท่านบอกว่าจะจ่ายเข้าแอปเป๋าตังให้พวกเราเนี่ยสัปดาห์ละ500 บาทแค่นั้นเองนะครับทีนี้ท่านก็เลยมองว่ามันน้อยเกินไปนะครับก็เลยจะจ่ายสัปดาห์ละ 1,000 นะครับผมนะเพราะว่าจะไปจับจ่ายใช้สอยอะไรได้เยอะกว่านะครับคือสัปดาห์ละ500เนี่ยมันก็น้อยเกินไปจะไปทำอะไรหรือว่าจะไปเขาเรียกว่าจะไปทำซื้อนู่นนี่นั่นนะมันก็ได้น้อยนะครับอย่างเช่นคนละครึ่งที่ผ่านมาก็รัฐจ่ายครึ่งนึงเราจ่ายครึ่งนึงก็รัฐให้150เรา150วันหนึ่ง300มันผมว่ามันก็น้อยไปนะครับกระติดเดียวมันไปซื้อไม่สามารถซื้ออะไร มาตุนไว้ได้เยอะๆนะครับเวลาช่วงโควิดก็อยากออกไปซื้อของมาตุนไว้อะไรอย่างนี้นะทีนี้เราก็ออกไปบ่อย300 บาทก็แป๊บเดียว300 บาทแป๊บเดียวได้ออกไปบ้านบ่อยอย่างนี้มันก็นะท่านก็เลยเห็นแบบนี้นะครับแล้วก็นะครับจะสมัครได้ที่ไหนแล้วก็จะลงทะเบียนได้ที่ไหนนะครับตอนนี้นะครับผมนะ ก็จะเป็นทาง www ม33 .com นะครับผมนะจะไปลงทะเบียนที่ตรงนั้นนะครับอย่างน้อยๆนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้บอกว่าอย่างน้อยให้พวกเราต้องมีเป๋าตังนะครับแอปเป๋าตังทุกคนนะอย่าลืมนะย้ำนะครับแอปเป๋าตังแล้วก็จะจ่ายผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นนะครับผมนะแล้วก็โดยมีข้อมูลดังนี้นะครับอัปเดตนะล่าสุดวันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 นะโดยจะมีข้อมูลดังนี้นะครับการสมัครนะครับผมนะหนึ่งเลยนะครับวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับผมถึงวันที่ 7 มีนาคมเริ่มลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.m33 เรารักกัน .com นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้นะครับตอนนี้นะครับถ้าคลิกลิงก์เข้าไปมันก็ไม่สามารถเข้าได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าเว็บมันยังไม่เปิดนะครับก็ต้องรอที่เขาประกาศเปิดเว็บแล้วก็ให้ลงทะเบียนได้วันนั้นถึงจะคลิกเข้าไปแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้นั่นเองนะครับ2นะครับผมวันที่ 8 ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะครับผมธนาคารตรวจสอบข้อมูลและประมวลผลคัดกรองหมายความว่าธนาคารจะทำการตรวจสอบนะครับข้อมูลของเราว่ามีเงินในบัญชี 5-5 แสนไหมนะครับแล้วก็มีบุคคลเป็นสัญชาติไทยอะไร ระบบเขาจะตรวจสอบเองนะครับว่าเรามีสิทธิ์ในการรับเงิน 4,000 นี้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะ วันที่ 15 นะครับถึงวันที่ 21 มีนาคมผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันเป๋าตังหมายความว่าเราต้องไปยืนยันนะครับตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับผมต้องไปดาวน์โหลดอะไร มาสมัครแล้วก็มากรอกข้อมูลของเราให้เรียบร้อยนะครับก็คือยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังนะครับมาถ่ายหน้าถ่ายบัตรประชาชนอะไรของเรานะครับใครที่ทำไม่เป็นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตัว i นะครับผมให้ไปกดดูได้เลยนะครับวิธีการสมัครแอปเป๋าตังนะครับอันต่อไปครับวันที่ 22 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนเริ่มโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะครับผมโดยจะโอนเข้าแอปเป๋าตังให้เราทุกวันจันทร์นั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับความหมายก็คือทุกๆสัปดาห์เนี่ยภายใน 4 สัปดาห์ก็คือสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะครับก็จะโอนเข้าแอปเป๋าตังเนี่ยในวันจันทร์นะครับผมในวันจันทร์ก็เงินก็จะโอนเข้าของเราในแอปเป๋าตังนะครับต่อไปครับวันที่ 22 มีนาคมนะครับถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับใช้จ่ายได้ระหว่างภายใต้โครงการเราชนะนั่นเองนะครับโอเคครับผมจะสรุปทิ้งท้ายให้อย่างนี้นะครับผมผู้ประกัน ตนมาตรา 33 นะครับผมนะ ภายในมาตรการนะครับ 4,000 บาทนี้มาตรการม.33 เรารักกันเนี่ยก็จะได้ทุกคนโดยไม่ต้องแย่งกันเลยนะครับผมนะแล้วทิ้งท้ายนะครับมาตรา 33 นะครับผมภายในเดือนกุมภาพันธ์สิ้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็สิ้นเดือนมีนาคมนะครับเราจะได้จ่ายประกันสังคมแค่ 75 บาทนะครับก็เฮตบมือครับผมนะผมก็ดีใจนะครับเพราะว่าเราจะได้จ่าย 75 บาทนะเหลือๆนะครับผมนะผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับผู้ประกันตนในระบบหรือลูกจ้างนะครับผมลดอัตราการหักเงินสมทบ 0.5% ของฐานค่าจ้างขั้นต่ำ 1,650 บาท สูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทนะครับผมนะ หรือนะครับสรุปแล้วถูกหักเงินสมทบสูงสุดไม่เกิน75 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับผมเป็นเวลา2เดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมพ.ศ. 2564 นั่นเองนะครับผมนะ มาตรา33อย่างพวกเรานะครับก็เฮได้นะครับ ก็ถือว่าพยุงเราได้ประมาณ2เดือนก็ดีนะครับผมนะคือสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะครับก็ยังดีหลายๆโรงงานหลายๆบริษัทนะครับไม่ได้หยุดงานแล้วก็หักแล้วก็จ่าย 75% นี่ก็เราก็อยู่ได้นะผมนะยังไงก็ต้องขอบคุณรัฐบาลมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ